แอมตัวอย่างคืออะไรเหรอนาย
สวัสดีครับ อยู่กับผมเหมียว Channel นะครับ เป็นช่องที่ไม่เกี่ยวอะไรกับแมวนะครับ <laughs> วันนี้ก็มาเจอกันในเกมเดิมนะครับ EP ที่ 3 แล้วนะครับ ผมก็จะทำคลิปเรื่อยๆนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ เพราะไม่มีใครดูเลย <laughs> ทานข้าวทานน้ำยังฮะถ้าทานแล้วเราก็ไปดูเลยฮะไปหาแข่งกับคนอื่นนะครับ อันนี้หัวข้อคือคิดนะฮะ คิดคืออะไรวะ เดี๋ยวผมลองวาดดูนะ คิดอ่ะ ผมวาดแขนก่อน แล้วก็เป็นนิ้ว แล้วก็ไม่ใช่นะ ไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดนะ นี่นิ้ว แล้วนี่มือนะ ไม่ใช่นิ้วกลางนะฮะ <laughs> แล้วก็เหมือนกับทำตามมองข้างบนนะฮะ แบบนี้ คิดอยู่นะฮะ แบบนี้นะฮะ <coughs> แล้วก็ทำผมนะทรงอะไร buffalo เลยไม่ใช่ F4 เลยฮะ ทรง F4 นะฮะ นี่นะฮะ F4 ผม <laughs> เหมือนหรือเปล่าเนี่ย ไม่เหมือนคนคิดเลยอะเหมือนคนกำลังเช็ดขี้มูกหรือเปล่า ผมจะเริ่มบ่นให้คนอื่นบ้างละเฮ้ย คนนี้สวยนะ ไม่เกี่ยวอะไรกับคิดเลยนะฮะ ดูดิ แต่ละคนว่าเนี่ยของผมเนี่ยเหมือนเปล่าเนี่ย โอ้โห เหมือนคิดนะ เฮ้ย มีคนบ่นให้ผมเนี่ย <laughs> ตั้ง1ดาวเนี่ย อุ้ยเฮ้ย มีคนแบบก้าวล้ำนะฮะ คำว่าปะ นะฮะ นี่ก็เหมือนคนคิดนะ อันไหนดี
สวัสดีครับ
โอ้โห ไม่เหมือนคิดนะเหมือนร้องไห้นะครับ ภาพเนี้ยชนะได้ไงวะ หัวข้อต่อไปตัวอย่างนะครับ คืออะไรวะตัวอย่าง เดี๋ยวนะฮะ ผมต้องดูตัวอย่างจากคนอื่นนะฮะ อ๋อ แบบตัวอย่าง <laughs> ก็ตัวอย่างไง ตัวอย่าง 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 หัวข้อคือตัวอย่าง คืออะไรวะ อ๋อผมต้องลอกคนอื่นมาเหรอ ตัวอย่าง ตัวอย่างนะฮะ คืออะไรวะ เอาเป็นแบบ ตัวอย่างนะฮะ จะดูอะไรเนี่ย ตัวอย่าง ตัวอย่าง ใครมันเป็นคนเลือกหัวข้อวะ เอาเป็นว่าผมไม่รู้จะวาดอะไรอะผมวาดเป็นแบบนี้แล้วกัน ตัวอย่างนะ นี่คือตัวอย่างนะ นี่คือตัวอย่างของผมนะ เดาได้หรือเปล่าครับ มันคืออะไรครับ ผมก็ไปลอกเขามานะ เพราะคือตัวอย่างนะ หัวข้อคือตัวอย่าง ก็ผมไปลอกเขามา คนเขียนว่า ปะ ปะนะฮะ เอ้ยเดี๋ยว นี่คือตัวอย่าง ไม่รู้อะ <laughs> ลองดูคนอื่นดิโอ้โหนี่คุยโดนจับไหมเนี่ย <laughs> โอ้โหผมเข้ามาอ่านผมไม่ได้ตั้งใจนะครับผมขออภัยด้วยนะครับ ไม่ได้ตั้งใจนะผมแค่เลือกไปดูเองไงไม่นึกว่าเขาจะ แบบ จะพูดถึงใครบางคนนี่ เหมือนอะไรฮะ ในห้องก็จะมีเสียงคนพูดเหมือนกันนะฮะไม่ได้มีเราคนเดียวนะ
สัตว์อยู่ข้างล่างมี บัง
นี่เหมือนตัวอะไรวะ อ่ะแบบเหมือนกับแสงมันส่องมาทางนู้นนะฮะ เดี๋ยวต้องเฉียงศิลปะพอเปล่า <laughs> นี่
พูดมากจ้า
เฮ้ยมันด่าผมอ่ะนี่ นะไม่เหมือนเงาเนาะเหมือนอะไรไม่รู้ จริงแสงมาทางนี้เราต้องวาดเงามาทางนี้นะฮะ <laughs> ทำเซียนมาเรียนมาอีกแล้ว ผมจะลองดูนะ ก็เงาก็จะไปทางนี้ นี่ ไม่ใช่นะฮะเงามาทางนี้ ไม่รู้ว่าผมก็ไม่เป็นอ่ะมั่วๆนะอ่ะไม่เหมือนว่ะ <laughs> ยังไม่ได้ใส่เมื่อคืนยังนอนไม่พอนะฮะ ไม่ได้ว่ะงงว่ะว่าไงวะทางแมงฮะทำอย่างนี้เลย นี่ ไม่ได้ว่ะ แบบนี้แล้วกัน แบบนี้ แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะแบบนี้แล้วกันเอาวาด พื้นหลังนะฮะพื้นหลังเอาเป็นสีอะไรเป็นสีม่วงก่อนแล้วกันสว่างเริ่มมืดแบบนี้นะโอ้ยเอาอะไรตรงไหนวะ อ๋อข้างบนนี้ <laughs> ไม่มีใครดูออกนะฮะเพราะมันคือศิลปะชั้นสูงเลย <coughs> นี่นะแป๊บนึงผมลอง เอาแบบอีกสีหนึ่งนะ ยังไงดีวะมืดค่อยๆมืดลงค่อยๆมืดลงเลย ไม่ใช่สีค่อยๆมืดลงงี้ดิ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้แบบนี้ เฮ้ยเหลือ2 นาทีแล้วแป๊บนึง แบบนี้ ไม่รู้ตัวอย่างของเขาโอ้โหนี่ฮะโคฮาเงะฮะรุ่นอะไรรุ่น8หรือเปล่า ผมโหวตให้คนนี้แล้วกันนะ มีคนบ่นนะฮะระบายสียังไม่เสร็จนะฮะ เอ้ยเอาให้ใครดีฮะ ไม่มีใครให้ผมเลยโอ้โหใจร้ายมากๆเลย ดูดิผมให้คนนี้อัน ใครอ่ะ นี่มันคือหัวปีนะฮะ รูปแบบต่อไปคือเครื่องหมายนะเครื่องหมายนะฮะว่ายังไงดีเครื่องหมาย
เครื่องหมาย
โอ้ยเจอเด็กด่าด้วย สงสัยไม่เนียนพอนะเรามาทำเครื่องหมายดีกว่าอย่าเสียเวลา <coughs> เครื่องหมายนะฮะ
อะไรกันแน่
แบบนี้หรือเปล่านี่คือยืดเนี่ย ผมจะทำเป็นเครื่องหมายนี่ฮะ เอาให้มันเกี่ยวดิเครื่องหมาย นี่ไงเครื่องหมาย แป๊บหนึ่งเนี่ย เครื่องหมายไปทางขวานะฮะ โอ้โห ไม่สม่ำเสมอกันเลยเนี่ยแต่ช่างมันเนี่ย ผมจะไล่สีตั้งแต่มืดลงมาเลย นี่ ใช้สมาธินิดหนึ่งนะฮะขออภัยนะฮะ <laughs> อ่ะนี่เครื่องหมายผมเสร็จแล้วอ่ะเราไปดูเครื่องหมายของคนอื่นกันนะฮะเราไปต้องสำรวจนะฮะเฮ้ยเขาวาดอะไรอ่ะ นี่คือตัวอะไรฮะมันคือหลุมดำหรือเปล่า18บวกเนี่ย เรามาทำสีพื้นหลังกันนะฮะ เอาเป็นยังไงดีวะ เอาเป็นเฮ้ย เหมือนหรือเปล่าวะเนี่ยไม่ค่อยเหมือนนะ ไม่เหมือนเลยแหละ แต่ช่างมันเถอะ ขออภัยนะเสียงผมเริ่มแหบแล้วนะ <coughs> ก็ รอเขาต่อนะฮะ4 นาทีโอ้โหเหลือเฟือเลยฮะเราก็ตกแต่งไปเรื่อยๆนะ ตกแต่งเรื่อยๆฮะ นี่ผมเอาเกี่ยวหัวข้อเดี๋ยวเครื่องหมายเนี่ยแต่ดูคนอื่นดิ เฮ้ยคนอื่นก็เกี่ยวนะคนเนี้ยเกี่ยวแต่คนอื่นเนี่ยดูดิมันเกี่ยวหัวข้อตรงไหนเนี่ย โอ้โหแบบนี้ไม่ได้นะฮะไม่ถูกนะ เฮ้ย อันนี้มันเหมือนสร้อยหรือเปล่าฮะ ดูดิ คุณดูคนนี้วาดฮะ มันเหมือนสร้อยหรือเปล่า เฮ้ย ไม่เหมือนดิ มันเหมือนมีตัวอะไรอยู่ข้างใน มันเป็นเด็กนะฮะ จินตนาการเขาสูงมากอะ หรือว่ากูดูไม่ออกว่ะ เนี่ยผมสวยสุดแล้ว เฮ้ย ให้ผมดีทางอ่ะ เครื่องหมายไง ให้ผมดิ โห ให้ใครฮะ แผนที่เนี้ย แต่ไม่ เขามีคนให้แหละ ผมให้คนที่ยังไม่มีใครนะ อ้าว มีแล้วอ่ะ ดูดิ ดูเครื่องหมายของเขาเนี่ย โอ้โห รูปแบบต่อไป หัวข้อต่อไปคือปากนะฮะ เรามาวาดปากกันนะฮะ วาดยังไงครับ ปาก ปากนะฮะ ปาก เหมือนคนกำลังแหกปากนะฮะ ไม่รู้ว่าเหมือนหรือเปล่านะ อันนี้ก็จะเป็น ลิ้นนะฮะ แล้วก็ไอ้ที่มันไม่โดนแสง เราจะวาดเป็นมืดๆนิดหน่อยนะฮะ นี่เนี่ย นี่ ใครบอกว่าไร้สาระ ไม่ไร้สาระนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าได้สาระหรือเปล่านะ <laughs> แล้วก็พวกฟันนะฮะ ผมจะไม่เอา เฮ้ย ผมจะลงเงาให้มันนะฮะ มันจะสวยไม่สวยก็ขออภัยด้วยเลยฮะ นั่นแหละ ก็เดี๋ยว แล้วก็ ข้างในเป็นสีมืดนิดหน่อยนะฮะ มืดกว่าตรงนี้ นี่นะฮะ แล้วก็ วาดเงาให้กระเดือกด้วยนะฮะ เป็นเงาแบบไงอะ มืดนิดหน่อย ตรงนี้ นี่ฮะ เป็นไงอะ มันดูแปลกๆหรือเปล่า แต่ช่างมันเถอะนะฮะ เพราะว่ามันก็แปลกๆอยู่เลยนะฮะ มันแปลกๆนะ <laughs> แบบ มันก็แปลกๆนะ เหมือนคนวาดแหละ นี่นะฮะ นี่ไง ยังไงต่อดีวะ ก็แบบเนี้ย ก็ปากไง ก็เขาบอกว่าให้รูปปาก อ๋อ เราอย่าลืมนะฮะ ริมฝีปากนะฮะ นี่ ริมฝีปากเลย แล้วก็วาดอะไรที่มันเป็นอะไร เขาเรียกว่าอะไรวะ แบบที่มันมันๆอ่ะ อย่างเงี้ย ไม่รู้ว่ามันเหมือนหรือเปล่านะ แต่ผมว่ามันเหมือนนะ เหมือนดีนะ เหมือนอะไรไม่รู้อะ นี่นะฮะ แล้วก็ มืด มืดลง มืดลงนะฮะ นี่นะฮะ แล้วก็ ค่อยๆมืดไปค่อยๆมืดไปนะฮะ นี่นะฮะ นี่แล้วก็มืดไปอีกนะฮะ ก็มืดนะมืดสุดเลยก็ได้
ฮัลโหล
นี่นะฮะเป็นไงฮะทุกคนนะสวยหรือเปล่าฮะ อันนี้นะฮะที่ผมวาดออกมาก็เป็นประมาณนี้นะฮะ แบบนี้นะฮะ ก็ เหมือนอะไรไม่รู้นะฮะเหมือนกับคนแบบกำลังดัดฟันหรือเปล่าดูดิ เหมือนคนดัดฟันนะ นะเดี๋ยวผมลองเติมดูนะเผื่อจะสวยขึ้นแบบนี้แบบนี้ แบบนี้ <laughs> เป็นไงฮะ เหมือนปากขึ้นหรือยังฮะ ผมลืมเงาฮะลืมเงาตรงปาก ตรงริมฝีปากเลยฮะต้องมีเงาด้วย เอาเงาแบบไหนดีแบบ ตั้งแต่นี้ขึ้นมาเนาะ นี่แล้วก็ใหญ่มาใหญ่มาตรงนี้ แบบนี้นะฮะ แบบนี้แป๊บนึงผมแก้กัน แบบนี้ก็ได้นะ ตรงนี้เงามันจะอยู่ตรงไหนดีวะ ตรงข้างล่างหรือเปล่า เป็นตั้งแต่ข้างล่างนี้แล้วกัน จนถึงตรงนี้แล้วกัน นี่นะฮะ เป็นไงฮะ เริ่มดูดีขึ้นมาหรือยังฮะ แล้วก็ มีอะไรก็ตกแต่งไปเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะตกแต่งไปมั่วๆนะเพราะว่าเวลาเหลือไม่กี่นาทีแล้ว นี่ผมวาดเสร็จแล้ว คนอื่นก็วาดปากเหมือนกันนะ เฮ้ย อันนี้อะไรอะ ไม่ใช่ปากแล้วคืออะไรไม่รู้นะฮะ เฮ้ยก็ผมปากไงโอ้โหทำไมไปตรงนู้นหมดเลยอะโอ้โหดูดิ โอ้โห เขาสวยกว่าผมนะฮะเฮ้ยไอ้นี่เขาสวยเลย ไม่เกี่ยวอะไรกับปากนะฮะ แต่ว่าสวยนะ ผมให้แล้วกัน นี้ผมให้คนนี้นะ เฮ้ยคนนี้หน้าเหมือนอี้พิงเลยในเรื่องรีบอร์นนะฮะ นี่ผมให้คนนี้แล้วกันนะ ดูจันไรดิ <laughs> อันนี้ผมจะให้คนนี้แล้วกัน นี่ดูดิสวยนะเนี่ยใครเป็นคนวาดวะ นะผมให้แล้วกันยอมแพ้ว่ะ เขาชนะเลยนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับเป็นไงบ้างครับสนุกกันไหมครับจะให้ผมทำอะไรหรือเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันด้านล่างได้นะครับถ้าผมเล่นเป็นนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ